New Social กับบัญชาชุมชัยเวชใน AIS Play News นะครับ ใกล้สิ้นปีกันแล้วจะฉลองปีใหม่กันแล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับหนึ่งในกิจกรรมหรือว่าหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทุกคนมองก็คือว่าอยากจะไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวต่างประเทศก็ตามนะครับ ทุกประเทศต่างก็ใช้การกระตุ้นตัวนี้เป็นหลักสำคัญครับ แต่ว่าพอใกล้สิ้นปีและก็จะเติบโตเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่พิเศษนิดหนึ่งโดยเฉพาะรอยต่อของ สอง ปีนี้ นั่นก็คือ สาม ปีผ่านมาที่เจอโควิด สิบเก้า และเพิ่งจะมีการปลดปล่อยหรือผ่อนคลายมาตรการในการท่องเที่ยว โดยเฉพาะต่างประเทศเปิดรับพรมแดนเปิดน่านฟ้ากันเนี่ยก็ประมาณร่วม สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา และที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยนะครับพอมีการเปิดตรงนี้แล้วเนี่ยก็เลยทำให้มีการทำผลสำรวจหนึ่ง ซึ่งเป็นผลสำรวจที่น่าสนใจกับวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกแม้แต่ในแถบเอเชียเอง Morning Consult นะครับเป็นสำนักวิจัยทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกเนี่ยได้ไปทำผลสำรวจที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่อยู่ในเอเชีย และก็ในภูมิภาคหลายแห่งทั่วโลกใบนี้ โดยเฉพาะในประเด็นที่บอกว่ามีไหมคนที่ตัดสินใจบอกว่าเลิกไม่เอาแล้วไม่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วในชีวิตนี้ ปรากฏว่า Morning Consult นั้นไปทำผลสำรวจนี้ออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับเขาทำผลสำรวจประมาณกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนใน สิบห้า ประเทศที่กระจายในแต่ละภูมิภาคของโลกใบนี้ครับ ผลสำรวจที่ออกมาทำให้เห็นนะครับว่าก็มีนะครับคนที่คิดว่าเลิกไม่เอาไม่อยากเที่ยวต่างประเทศ มีทั้งจำนวนและสัดส่วนในกลุ่มนี้ที่เพิ่มสูงมากขึ้นจนกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ สิบห้า ประเทศที่ Morning Consult ไปทำมาเนี่ยนะฮะผมเอาแค่เฉพาะ ห้า อันดับแรกก่อน พบแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ห้า อันดับแรกเนี่ยสามในห้าเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่ประเทศไทยหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะให้มาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ แต่ผลสำรวจนี้ชี้ชัดอันดับที่หนึ่งใน สิบห้า ประเทศของคนที่ตอบว่าไม่เอาแล้วไม่อยากเที่ยวต่างประเทศแล้วเนี่ยคือญี่ปุ่นครับ มีสัดส่วนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือเกาหลีใต้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่อยากจะไปเมืองนอกอีกแล้ว อันดับที่สามคือจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ก็คือสหรัฐอเมริกา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และอันดับที่ห้าก็คือเม็กซิโกประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นี้คือ ห้า ประเทศจาก สิบห้า ประเทศที่บอกว่าไม่อยากไปต่างประเทศอีก เรามาดูในอันดับลดหลั่นกันลงไปนะครับ ตั้งแต่ หกถึงสิบห้า เนี่ยเอาเป็นแบบเป็นไฮไลท์ง่ายๆ ก็จะพบว่ารัสเซียเองอยู่อันดับที่หกฮะที่ไม่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ โดยมีสัดส่วนตรงนี้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเดียอยู่อันดับที่แปดนะครับ สัดส่วนของคนชาวอินเดียที่ไม่อยากไปต่างประเทศเลยก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สหราชอาณาจักรเมืองผู้ดีนี่นะครับมาอยู่อันดับ สิบสอง ด้วยสัดส่วนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ และใน สิบห้า ประเทศเนี่ยประเทศท้ายสุดเลยที่มีสัดส่วนค่อนข้างจะน้อยที่ว่าจะไม่ไปต่างประเทศนี่นะครับก็คือประเทศสเปนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ที่นี่เราย้อนกลับไปดูใน ห้า อันดับแรกก็จะพบว่าอันดับหนึ่งคืออะไรครับ ญี่ปุ่น อันดับสองเกาหลีใต้และอันดับสามจีน สามประเทศนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่ไทยหมายมั่นปั้นมือมากๆว่าอยากให้เข้ามาเที่ยวบ้านเรานะครับ ในแง่เศรษฐกิจ ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับสองเอเชีย เกาหลีใต้มาอันดับสองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับเจ็ดของเอเชีย ขณะที่ในอันดับที่สามจีนแผ่นดินใหญ่ เป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เบอร์สองของโลก และก็ใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งของเอเชีย เพราะฉะนั้นถ้ารวมกันตรงนี้สัดส่วนจะมีวิ่งกันตั้งแต่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของในสามชนชาตินี้ที่ไม่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเองก็อยากให้ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนมาเยอะๆได้ยิ่งดีเศรษฐกิจจะได้ฟื้นตัวสำหรับไทย ญี่ปุ่นเองมาเยอะๆก็ดีเพราะเป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก แต่ก็เจอปัญหาเหมือนกันครับว่าในช่วงประมาณกลางเดือนที่ผ่านมา ก็เห็นไหมครับว่ามาไม่ได้ เพราะมาแล้วกลับไม่ได้ไม่มีเครื่องกลับเพราะคนญี่ปุ่นนั้นไม่มีเครื่องที่จะกลับเนื่องจากว่าคนไทยจองเที่ยวไปที่ญี่ปุ่นกันเยอะ เกาหลีใต้เองก็เป็นประเทศที่อยากจะมาเมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่าทำไปทำมาคนเหล่านี้กลับคิดว่าไม่อยากจะเที่ยวต่างประเทศอีกแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เองแม้แต่นักวิชาการเนี่ยนะครับที่มีชื่อว่านายฮิเดกิฟูรุยะซึ่งเป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยโตโย เป็นคนหนึ่งที่ทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดชัดเจนนะครับ เกือบ สาม ปีที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้มุมมองกับทัศนคติของคนญี่ปุ่นนี่เปลี่ยนไปเยอะ โดยเฉพาะการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ที่สำคัญก็คือว่าคนชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรต้องมีการวางแผนและป้องกันเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงที่จะตีกลับมา นี่ก็เป็นทัศนวิสัยและมุมมองของชาวญี่ปุ่นเป็นหลักเหมือนกัน ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นที่บอกว่าไม่ไปก็ทำให้หลายคนที่เป็นชาวญี่ปุ่นด้วยกันเองก็ไม่ไปด้วยเหมือนกันครับ เพราะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการจะติดเชื้อจากต่างประเทศกลับเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่า ค่าเงินเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐในปีนี้สุดผันผวนจริงๆครับ เพราะฉะนั้นทำให้คนชาวญี่ปุ่นเนี่ยยากต่อการที่จะวางแผนเรื่องของการเงิน แม้จะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่ไม่มากสำหรับการเดินทางต่างประเทศนะครับ คนญี่ปุ่นเองยังมองต่อไปว่าในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่เศรษฐกิจนั้นดีไม่ดีก็จะหนักกว่าปีนี้อีก ด้วยความที่เรียกกันว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะมีโอกาสถดถอยไหม ส่วนถ้ามองออกนอกจากญี่ปุ่นแล้วก็จะพบว่าเศรษฐกิจจะมีการถดถอยในโลกตะวันตกซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เอเชียเองก็อาจจะมีบ้างแต่ผลกระทบก็คงจะได้รับกันเยอะ นอกจากนี้แม้แต่ตัวเลขของชาวญี่ปุ่นที่ไปทำพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านี่ก็น้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยถือครองหนังสือพาสปอร์ตเนี่ยต่ำที่สุดในกลุ่ม เจ็ด ที่เรียกว่า จี เจ็ด หรือชาติยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมทั้ง เจ็ด ประเทศด้วยกันนะครับ โดยถือครองเพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสัญญาณของการที่คนญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในการท่องเที่ยวจากโพลชุดนี้ที่บอกว่าไม่อยากจะไปต่างประเทศเนี่ยมีสัญญาณที่ไม่อยากจะไปจริงๆเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็ในช่วงโควิดก็ยิ่งตอกย้ำไปใหญ่ว่าไม่อยากจะเที่ยว และในที่สุดพอพ้นหรือมีการผ่อนคลายให้มาตรการเที่ยวได้ตัวเลขเองก็ยังไม่กลับมาอย่างที่หลายคนต้องการคาดเอาไว้นะครับ ดังนั้นแล้วอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของโลกใบนี้ ดูเหมือนว่าจะยังไม่ฟื้นอย่างชนิดที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้เยอะ และโพลสำนักนี้ Morning Consult ก็น่าจะบอกอะไรได้นะครับว่าแม้จะเป็นตัวเลขจากภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวอยากที่จะมีการกระตุ้นให้ข่าวให้ข้อมูลว่าตอนนี้กลับมาเที่ยวได้จริงแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวช่วงปลายปีของทั่วทุกมุมโลกเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายจริงๆของทุกประเทศทั่วโลกที่พยายามจะต้องปั้นหรือทำให้ตัวเลขท่องเที่ยวนั้นกลับมาสูงให้ได้แต่ก็เป็นความเหนื่อยยากลำบากครับเพราะบอกแล้วนะครับว่าปีนี้สู่ปีหน้ายังเราเราเองยังไม่พ้นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายปากท้องหรืออะไรก็แล้วแต่ยังมีอะไรที่เราอยู่ข้างหน้าอีกระยะไกลต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจโลกนั่นเองครับ